คลิปนี้มีรถมาเสนอคันหนึ่งครับ รถมิตซูบิชิไทรทันปี 2018 เครื่องไมเวกครับ 2005 ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดๆครับ เป็นเบาะหนัง รถวิ่ง 60,000 กว่าโลครับ ตัวนี้สภาพสวย ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรครับ พร้อมใช้พร้อมขาย ใครหาใช้หาขายทักมาได้นะครับ นี้สีสันสวยเลย สีดำ ยางแม็กพร้อมครับ รถพร้อมๆ ใครหาตัวนี้ก็ทักมาได้นะครับ ภาษีไม่ขาดเล่มพร้อมครับ ตัวนี้รถหน้าตาเดิม เครื่องดี ภายในสวยครับ นี่ดูภายในครับ เป็นเบาะหนัง ตัวนี้ตัวท็อปสุดครับ เป็น push start นี่ที่กดที่ประตูเลย นี่ครับ ใครหาใช้หาขายก็ทักมาครับ เบอร์เดิม ราคาไม่แพงครับตัวนี้ สนใจสวัสดิ์มังกรทอง การันตีคุณภาพ ทักมาได้นะครับผม โอเคครับ